ทุกคนจ้ายินดีตอนทบาขอาสู่่องควันไส้แซนวิชกอดอนแนแลว้วที่บได้เจอกันอยู่ใน่อง u t u b e นั่นเองพราีว่าโ่งนี้บุคคลมีเวลาบันไดก็เลยว่าบได้อัปเดตให้เบิ่งเนาะเนื่องจากว่าเฮาก็อยู่ที่ไทยแลนด์แล้วก็ค้นเขื่องค้นของขื้นไปเชียงใหม่เพราะว่าสใญญาไปอยู่พุนแต่ว่าม้มนีมาเล่าก็เลยว่ามีเวลาเล็กๆ,ๆน้อยมาอัปเดตชีวิตให้เบิรนั่นเองจ้า แต่ว่าเนื้อสิ่งใดสุดเจ้ยอย่าโฟกัสส่สงผมคนเด้อ <laughs> เป็นอีหยังที่แบบว่าเหตุผมผิดชีวิตเปลี่ยนนั่นเองผู้ดีว่ากลับมาตั้งแต่ประเทศไทยประมาณสองสามมื่นนี่แหละก็เรียนไปรัดอืมเป็นอีหยังที่แบบมันบ่ใอยนะฮะไม่นห็นบำอะไร <laughs> ตสันสันนะก็รัดมันก็เลยกลายเป็นสภาพนี้จ้านะอืม <laughs> บ่มีอย่างไรไมันอีก็ มาทายให้เบิ่งเล็กๆ,ๆ,ๆ,ๆน้อยเนื่องจากว่าหายไปโดนยานทุกคนคิดฮอดอ่ะนะไอ้คิดฮอดกันเป็นบอหูเด้ยวไปคิดฮอตอะไรนัร่นแหละก็ะเป๋าไปเรื่อยผมไม่ไปคิดฮอตจบหรอกเซ <c oughs> ้าควนเออนั่นแหละจ้ะก็ว่าเรียนยางนะคะก็ม <c oughs> า,าอัปเดตชีวิตให้เบิ่งซื่อๆว่าช่วงนี้หน้าตาและทรงผมเป็นชราหนะ์นะคะหน้าตากะอ้วนขึ้นจักหน่อยนะคะและ้วก็ทรงผมก็เปลี่ยนไปประมาณนี้จ้าเดี๋ยวสิภาพไปเบิง่ง เพื่อนเฮ็ดอีเมแต่ว่ายังเขากลิบปลูกเรากระลังสเอาเสือเฮ็ดลงแต่ว่าเพื่อนเฮ็ดยังกัเฮ็ดแล้วเรียบร้อยอีเมลแล้วกระลังกระจายเสือเฮ็ดอันนี้พ่อเม่เขาเอื่ว่าเสือเฮ็ดนไงแมนว้าวม่ได้เฮ็ดเองด้วยเสือเฮ็ดสั่งเขาเจ้ามา หลังจากเฮ็ดยังสีเหล้วเหาก็ไปห้อยมองเฟืองเข้ามาไหมผสมกับน,น,น,นี่น้ำนี่เครื่องแป้งโอ้โอแป้งน<อ>ี่บแมนโอ้โหมีสามอย่างเล่เออผงแดงผงเหลืองผงขาวสามอย่างผสมกับเสื้อเฮ็ดนี่มันมั้ย

เฮ้เอาซาัมอยู่ดีอัีออดอัจะห้หัวเสือเฮ็ดตี่โมเป็นห้ามเลยไม้เกิไขา้เคื่องเป็นกะไงหอมบ่ห้ามห้ามหมแล้วห้ามหมแล้วห้ามบ่ออตัวห้ามมันหักมาสิผสมยาไอ้ยังใไ่หัวจัก Sự gần lại qua cassandra, lắm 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 บอกมีเขาให้เพื่อนให้เขาเบิ่งเขาก็จัดมาให้เลยเนาะก็จัดมาให้อันนี้นี่แม่สร้างมาแต่เวียงจันเลย ขียนบออกอยู่อาหารเสริมเฮ็ดฟ้างเสื้ออาเนาะอาหารเนาะอาหารแม่นนี่ตัวนี้แม่นตมักตัวนี้อาหารมักเออ ยินดีต้อนรับทุกคนเขาสู่เพื่อนเฮ็ดพ่อแม่เฮ้าว้าวโอ้โหเป็นตาไฮเจ็บโอ้โหว้าวอี่แมวว่าทาเฮ็ดมันเกิดดีเดี๋ยวเราสิมาเติมอีกมันเป็นสองสั่นแต่ว่าตอนนี้เอาสั่นหนึ่งไปก่อนออต้องอบเอาปานีเฮ็ดมันจังสิออก เนี the iels, the yeah, mm ่ยโมเออเดี๋ยวลองวงก้อนเดี๋ยวจังเพิ่มมาตรฐานขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มเอฟเฟคโดยการใส่ไอหนำนิดห่เยาลต้องใส่ไอ้นำนะโมนี่มีแล้วอบไอ้นำอ๋อติดตัว อันนี้ก็บซิเม่นเจ้าของเพื่อนเห็ดเพื่อนเห็ดเป็นคนเห็ด <c> ว <oughs> ิสาก,การว <c oughs> ิสาก,การนี่น,นะ <c oughs> โอ้โหว้าทุกคน เสือลุ่งเอาเสือลุ่งแล้วเ่ากับไริคุ้มผายางมาแหมคุ้มแล้วโอ้เอาลุ่งแล้วกับคุ้มไว้โอ้ว,ว้าว สงสัยสื่อสื้อเตาออกซิเจนให้เราเองเราบัดทีนี้คำามา,าแล้วก็นะงุ่มดังไปเลยนี่แล้วก็คำามาหดตรหนามเฮ็ดเนาะมันรูมีอากาศเลย้ยโอ้จ <c oughs> อ,อทางเขาสองอันมันบอกท่างเขาเบื้องนหนแล้วก็เบื้องนี้น้อมเนี่ยอยู่มองหันกับซีเมนทางเขาอีกอันหนึ่งสองบ่อ ช่วงองสามหมืนมหห่นนี <c oughs> นาา่มันลมแห,งห้งแห้งยันภาคานบ่กมันลมแห้งหลายหามันกระบอขาดหรมันกระเนียนนายเวลามาเก็บเห็ดรือว่าหดน้ำกันละว่างไงเด้อหายใจบอกไม่ยังหรอกบอทัองู่ทา,ทาน้องและเบืงนำ บาเขามาแล้วฮะกันว่เจอเลยเออเมียนตะว่าเป็นลมเป็นยังมากกันแล้วเลือยอีดีเลยมันไม่มีอากาศเขามาเลยเนาะโอ้โหเนียยังมาห้าเปิดประตูได้ขโมกเปิดให้คนนี้ระว่งระวัางกันแล้วกันมาหัวตรงที่งานตลาด ประมาณนี้จ้าสำหรับการอัปเดตชีวิตนะบริเวณชีวิตเฮาแต่เป็นชีวิตเมนเนย์เองเห้เออน,นั่นแหละมาบ้าน <c oughs> พอดีเห็นเรากระลังเฮ็ดเพื่อนเฮ็ดก็เลยว่าอ้าเดี๋ยวทายเหมือนจักเด็กจักหน่อยนะจ้าเ <c oughs> พื่อนเฮ็ดเรากับยายอยู่เด้อความกวงกับเจ็ดเมตรความยา่ากับสิบสองเมตร มุ่งผายางแบบนี้แล้วเรียบร้อยยังโมพ่อเด้ต้องใส่ผ่ากันแสงน้าเพื่อบม่ให้แสงแดดกระทบกับผายางเพราะว่าถ้าแสงแดดมันถือผายางแบบเขื่รนไปอย่างว่าถือผายางแบบโบ,บมี่ยังแบบปิดกั้นมันก็ดจะเกิดไอหน้ามเหตุให้มันซุ่มซื่นนะนะเห็ุให้มันซื่นแห้งเฮ็ดมันกระโบเกิดมันตรงแบบพอดีพอดีฮอกกระโบมีม่ความหูจ้าอย่างนี้อ่งเด้ เมเิ่นบ้านนั่นเองเนาะอ่าเดี๋ยวเอากระสีไปจัดการสิ่งคองอยู่ทั้งเฮื่อนเนื่องจากว่ายังบลแลวจ้ะเพราะว่าส่วนนี้มันลมล่มแล้วก็เฮ็ดให้ขี้ฝุ่นนะเออปิ้วเขาตั้งแต่เฮือนนั่นเองก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวสิไปเมี่ยนเครื่องเมี่ยนของ่ตเนื่องจากว่ามุ้อเ้านี้เมี่ยนไปแล้วแต่ว่าย่งบ่เลวนะก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวไปเมี่ยนโตเดี๋ยวอีกประมาณส4มสีอมือนพล่ะสิพากลับไปบ้านหน้านั่นเองไปยามทีมงานแต่ว่าทีมงาน เกาก็บใบยู่แล้วเด้อเนื่องจากว่าใหญ่เป็นบ่าวุ้นเหลวก็แยกย้ายไปเติบโตนั่นเองยังเหลือตั้งแต่ทีมงานใหม่นะคะทีมงานน้อยนั่นแหละสิมวยยามเพลเนื่องจากว่าทีมงานน้อยเฮาก็ยังเฮียนอยู่พอซีพอหนั่นเองส่วนมาทีมงานใหญ่เฮาก็เป็นบ่าวเหลวนะคะไปเหลวลิงฮุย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 ก็ยังอยู่ดีไม่แห้งอยู่เด้อลิงฮุยอ้วนขนาดโอ้ยมึงท้องแดงมึงมาทบทบมาทบทบ โทษท้อ,ทอโอ้โหอันนี้ผลงานจากการต่อสู้ในการหยาดเซิ้งนะ <c oughs> การหยาดเซิ้งของแทนหูกระขาดจมูกกระขาดนะนี่ส่วงเป็นแม่นมมันก็ยังสนนัททองแดงเนาะมันต้องมีการหยาดเซิ้งกันเกิดขึ้นเป็ <c oughs> มนวมังแาข้ <c oughs> าคานี่วันในสวงนี่อัปเดตชีวิตแม่ไปแล้วเดีย๋ยวเฮาร์ดซีมาอัปเดตชีวิตพอ่อ เป็นยังไงชีวิตสวงไงน้ำบริอาพตับมเคยเนื่องจากว่าสภาพอากาศหนาวเย็นมาบองสบายดีนะทีิเอเอมาอายุขึ้อไหวมึ้งเจ้าเจะมี่สารล้มมาแถววะเจ้าเจ้าเมื่อีบอกเจ้าคันเจ้า่าซื้อลงเข้าไปเพื่อนเฮดอีแม่ด้วยแต่ไม่อยากตุย เพราาเื่อนเฮ็ดเดี๋ยวนี้มันไม่มีอากาศเขาเนื่องจากว่าเขาไปเข้าเดียวนี่เขานจนแบบหมยนะนนไปไปาานเนื่องจากว่าต้อมดันขึ้นหายใจอบกไปไปฮะอาบน้ำนี่นี่นาวมาสองสามมือนี่น้ำไปอาบนี่ยเขียวโรดดูปเป็นยังไงสว่าวงนีกินขาาเสีมนอนรับอยู่บ่โอ้ยยินดดีเออเออกินเสียมกินดฮะนี่ดูอ่กน่า ไปไปไปเยฮะอาบน้ำไปเด้อไปเยเอาไปไเยๆโง่เดี๋ยวไม่ห้ามยังเกือกอ่ สภาพพอกระสิบ้าบ้านี่จ้ายางแบบจะจริงจ้านะคะอย่าบอกว่าเปนเงียวอ่ะอยาบอกมีงนอนนังนุ่ดื้อจะได้เออย่างนี้เลยนังหยากรุกยางนังยากรอ้ไหปนัดพัว่อเดยวสิตัดผมให้เด้อฟตให้ โอ้มองแอร์ตัดไหมีสักการเห็ดเห็ตัดผมใหมม่เมืดสักน้อยเด้อเรงจาว่าอยู่ห้องไฟมันพูมีกเลือนเมืย่อกระสิจัดการโมมอนมุมออกใส่ในกระสอบใยที่วานเสอาไปสื่มาก็เลยว่าสิเอาพวกเมียนพวมนี้แหะเรื่องจว่าเมย์แล้วเอาพวกฟ้าไว้อ่ในห้องนะ องนี้มันะเออโมเลียมเลบมลียมนึกเหมือนและก็มาย่างงูเันเขามันหลีอยู่นี่เดี๋ยวทุกคนมาเอาของโฮมเรางูตุ่ยนะเนกันว่ารเอกับเมียเี้ยว่าแรย่างนี้โคือเก่าใช่ไหมเมื่อนเมียตำรวจเงทุกวเมยแล้วบอก คอยบันไดหงอกกระเบียกเพื่อนเพราะว่าโลกเรียกหร้ยงนะจะเงินน่เบิงคนเน่เบิงมาเนี่เบิงไก่นีเบิงอ้วนนีลับัดนะเดี๋ยวเกิดการสั่นเกิดสิเหตุิดเ้ย่อยเสนอจังนอัวาตัมานี่จ้ามือเนี่ยการเดินคนทันจะดีในี่ยนน่อยมืห่อนบันไดแต่ว่าสั่นในเบีกมันลง ร่มมันนโคยเลยโอยแมรมเหมือกับขีปน้ขีปนแต่อาแนวาเยอะขีปนเลยเก็บเมื่อยนั่เหนียดเชื่อเหนียจิงไดกบลสะอาดเหนียจิงนขอชวกันค้มอย่ามาตรงเป็น กันโดนเนาะ